Hello，大家好，欢迎大家来到我们的汉语课程第四课ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่คอร์สเรียน HSK 2 ของเรานะคะ ในบทที่ 4 กันต่อค่ะ เอาละค่ะเรามาดูกันที่คำแรกนะคะ生日นะ生日แปลว่าวันเกิดใช่ไหมวันเกิดของฉัน我的生日วันเกิดของแม่妈妈的生日วันเกิดของใคร谁的生日นะคะก็แบบนี้เลยนะเอาไว้ข้างหน้าแค่นั้นเอง我的生日วันเกิดของฉัน妈妈的生日วันเกิดของแม่นะคะ คราวนี้ถ้าเราจะถามว่าวันเกิดของคุณคือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะเดือนอะไรเราจะถามว่า几月วันที่เท่าไหร่จะถามว่า几号เอาเดือนขึ้นก่อน นะแล้วค่อยตามด้วยวัน เพราะเดือนเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าวันนะภาษาจีนจะเอาหน่วยใหญ่มาก่อนหน่วยเล็กนะคะ ตรงนี้ค่ะ你的生日是几月几号วันเกิดของคุณคือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร我的生日是5月4号我的生日วันเกิดของฉัน วันเกิดของฉันคือ五月เดือนพฤษภาคมนะเดือน5นะคะ4号วันที่4นะคะก็คือวันที่4เดือนพฤษภาคมนั่นเอง ต่อไปค่ะมาดูคำว่า快乐快乐เนี่ยคำว่า快รากศัพท์ข้างหน้านะเกี่ยวข้องกับหัวใจด้วยค่ะนะเกี่ยวข้องกับหัวใจเพราะฉะนั้นพูดถึงความรู้สึกเราว่า快乐มีความสุขค่ะ祝你生日快乐快乐แปลว่ามีความสุขนะคะ祝ตัวนี้แปลว่าขอให้คุณมีความสุขในวันเกิดนั่นเองค่ะก็คือสุขสันต์วันเกิดนะคะ祝ตัวนี้แปลว่าขอให้นะคะ祝你生日快乐ขอให้คุณสุขสันต์มีความสุขในวันเกิดนั่นเอง ต่อไปค่ะ快乐学习นะ快乐แปลว่ามีความสุขใช่ไหมเรียนแบบมีความสุขนั่นเองค่ะ快乐学习นะคะ ต่อไปคำว่า给นะ给เนี่ยมันมีเป็นในทางคำกริยาและคำ preposition ก็คือเป็น คำบุพบทนะคะเพราะฉะนั้นคำว่า给มันทำหน้าที่ได้2แบบ ขึ้นอยู่กับตัวโครงสร้างประโยคนะแต่ว่าในบทนี้เนี่ยเรามาเรียน给ที่เป็น verb ที่แปลว่าให้นะ จริงๆ preposition ก็แปลว่าให้นะแต่ตำแหน่งจะไม่เหมือนกันละ เรามาดูตรงนี้ก่อน给แปลว่าให้ให้คุณ给你ให้เขา给他ให้แม่给妈妈ให้ใคร给谁ให้ของ给东西ให้แอปเปิล给苹果ให้เงิน给钱ให้อะไร给什么นะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นให้ใครก็ได้หรือจะเป็นให้อะไรก็ได้นะคะ คราวนี้ถ้าเราจะบอกว่า ถ้าเราให้สิ่งของกับใครเราจะเรียงยังไงให้เดา เราเอาคนขึ้นก่อนนะเอาคนขึ้นก่อนสิ่งของนะคะโอเคไหมคนมาก่อนสิ่งของนะ我你给我什么คุณให้อะไรฉัน ประโยคนี้คุณให้อะไรฉัน我คือคน什么คือสิ่งของ你给我什么คุณให้อะไรฉัน我给你钱ฉันให้เงินคุณนะ我给你钱ฉันให้นะให้อะไรให้ใครก่อนแล้วก็ค่อยตามด้วยสิ่งของว่าคืออะไรเนี่ยค่ะ ต คราวนี้เรามาดูตรงนี้กันนะคะ你给谁苹果你给谁苹果คุณให้แอปเปิลใคร ภาษาไทยก็คือคุณให้แอปเปิลใครใช่ไหมคะเราดูกันค่ะ谁ในที่นี้มันก็คือพูดถึงคนบุคคลใช่ไหมเราก็เอาขึ้นก่อนอยู่ดีแล้วตรงนี้เป็นสิ่งของเราก็เอาค่อยตามมานะคะ ฉันให้แอปเปิลแม่我给妈妈苹果我给妈妈苹果นะคะ ต่อไปค่ะ接นะคะ接ตรงนี้แปลว่ารับนะอย่างเช่นว่า接人รับคนค่ะแท็กซี่ไปรับคนนะไป接人หรือเราไปรับเพื่อนที่สนามบินเนี้ยรับเพื่อนก็จะเป็นเจีย朋友นะคะรับคุณก็ได้พรุ่งนี้ฉันไปรับคุณนะ我去接你我去接你นะฉันไปรับคุณ ส่วนคำว่าเจียเตียนหว่าก็คือรับโทรศัพท์ค่ะใช้ได้เหมือนกันนะเจียเตียนหว่ารับโทรศัพท์นะคะเช่นรับโทรศัพท์เร็วนะคะรับโทรศัพท์เร็ว快接电话快接电话นะคะรับโทรศัพท์เร็วประโยคนี้เอาไว้ใช้พูดได้นะคะ ต่อไปค่ะ我明天去机场接朋友我明天我明天明天คือพรุ่งนี้去机场去ไปนะคะ机场สนามบินนะ接朋友รับเพื่อนสังเกตดูค่ะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่เป็นโครงสร้างเบสิกในภาษาจีนเลยนะวัน นะวันเวลาเนี่ยมาอยู่ก่อนอาจจะอยู่ข้างหลังประธานหรือข้างหน้าประธานก็ได้ประธานคือ我ใช่ไหมนะคะเราอาจจะบอกว่า明天我去机场接朋友หรือ我明天去机场接朋友ก็ได้เช่นกันนะคะคราวนี้เรามาดูต่อ ไปนะเราบอกก่อนว่าเราไปที่ไหนนะสถานที่ตามมานะคะสถานที่แล้วค่อยบอกว่าเราไปทำอะไรนั่นเองโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโครงสร้างหลักๆก็จะประมาณนี้แหละค่ะนะคะในภาษาจีน ต่อไปค่ะ晚上晚上แปลว่าตอนกลางคืนค่ะนะคะ晚上ตอนกลางคืน早上ตอนเช้า上午ตอนช่วงเช้า中午ตอนกลางวัน下午ตอนบ่าย晚上ตอนเด่นตอนเย็นตอนดึกนะคะ早上ตรงนี้เนี่ยเรามักจะพูดถึงช่วงเวลาประมาณเช้าๆอะค่ะ 6-7 โมง 8 โมงก็ยังได้อยู่นะคะ ส่วนคำว่า上午ก็คือช่วงเช้านะตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงก่อนเที่ยง ส่วนคำว่า中午ตรงนี้ก็คือช่วงเที่ยงนะคะ下午ก็คือหลังเที่ยงมาละนะหลังเที่ยงแล้วก็ก่อนพระอาทิตย์ตกนะคะคือช่วงบ่ายนั่นเองส่วน晚上เนี่ยก็คือช่วงตอนดึกตอนเย็นนะคะพระอาทิตย์ตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูตรงนี้ค่ะ晚上八点晚上八点คือกี่โมง八点นะ八点คือ8โมงใช่ไหมเข็มนาฬิกาชี้ที่เลข8晚上คือตอนกลางคืนตอนกลางคืนที่เข็มนาฬิกาชี้ที่เลข8คือกี่โมงเอ่ย2ทุ่มถูกไหมคะ2ทุ่มในภาษาไทยเนี่ยนะ คนไทยมักจะติดนะ1ทุ่ม2ทุ่มก็จะไปพูดเป็นอีเตียนอาเตียนแบบนี้ไม่ได้นะคะอีเตียนเลี้ยงเตียนเนี้ยก็ไม่ได้เช่นกันนะไม่ได้นะคะเขาจะ พูดตามตัวเลขนะเข็มนาฬิกามันชี้ไปที่ตัวเลขอะไรแล้วก็พูดตัวเลขนั้นนะคะแล้วก็ใส่ช่วงเวลาเข้าไป1ทุ่มนะ1ทุ่มภาษาจีนพูดว่า 晚上7点2ทุ่ม晚上8点3ทุ่ม晚上9点4ทุ่ม晚上10点5ทุ่ม晚上11点นะคะโอเคไหมต่อไปค่ะ เรามาดูตรงนี้晚上8点睡觉我晚上8点睡觉睡觉ตัวนี้นะคะแปลว่านอนหลับนะคะเดี๋ยวเราซื้อใส่เสียงให้นะ睡นะแล้วก็เจียวนะคะ睡觉แปลว่านอนหลับค่ะฉันเนี่ยนอนหลับตอน2ทุ่ม晚上8点คือ2ทุ่มนะคะ你晚上常做什么你晚上常做什么常ตัวนี้เนี่ยแปลว่าบ่อย做什么ทำอะไรตอนกลางคืนคุณมักจะทำอะไรนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำว่า问นะ问ตัวนี้รากศัพท์ข้างในของมันเนี่ยเกี่ยวข้องกับปากใช่ไหมคือการถามนั่นเองค่ะถามคำถาม问问题นะคะ问题แปลว่าคำถาม问老师ถามคุณครู问妈妈ถามคุณแม่问谁ถามใครถ้าเราบอกว่าถามปัญหาอาจารย์นะถามปัญหาอาจารย์เราก็จะพูดว่า问老师问题นะเราเอาใครขึ้นก่อนแล้วค่อยตามด้วยว่าไอ้เนื้อเรื่องหรือหัวข้อที่เราถามก็เอาตามมาด้านหลังนะคะต่อไปค่ะ问老师我问老师问题ฉันถามปัญหาอาจารย์ใช่ไหมอันนี้เหมือนกันเลยประโยคเดียวกันแหละจากข้างบนแต่ว่าเพิ่มคำว่า我เข้าไปนะคะตรงนี้เพิ่มคำว่า我เข้าไปแค่นั้นเอง他问你什么他问你什么ความหมายก็คือเขาถามอะไรคุณนะเขาถามอะไรคุณเอาละค่ะสำหรับในบทที่ 4 ของเรานะก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในบทที่ 5 นะคะอย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะแล้วเจอกันค่ะ